ไปไปแคมป์ดีกว่า ไปปิกนิกไง เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นคือใครอ่ะ เอ้ย เผลอตามไป ไปไปว่ายน้ำดีกว่า ว้าวขึ้นไปเรือดีกว่าเว้ย อืม อะไรกันเนี่ย เฮ้ยข้างบนคืออะไรอ่ะเฮ้ยข้างบน นี่ไม่ต้องไปยุ่งหรอก เฮ้ย เอา ไปไปทำของตัวเองดีกว่า เฮ้ย ใครตามมา เฮ้ย คุณมานั่งกับผมไหม เฮ้ย เอาสิ มาดิ มาดิคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวคุณไปนั่งตรงนั้นก่อนนะ ไปก่อน เฮ้ย ผมบอกว่าให้ไปไงเฮ้ย โอเค มาแจกเงินกันหน่อยสิ เฮ้ย ไป ไป แจกเงินหน่อยสิ นี่ผมให้เงินคุณ ว้าว เย่เฮ้ คุณไปนอนตรงนั้นเลย โอเค ได้ค่ะ โอเค ไป โอ้โห วันนี้เอาอาหารไปให้สาวดีกว่า เอ้ย เอาไปให้สาวดีกว่า สวยขนาดนั้นอะ โอ้ อะไรเหรอคะนี่คุณให้อาหารฉันเหรอ ใช่ครับ เอิม ฉันว่าฉันจะ ออกไปแล้วอะบ๊ายบายนะคะที่มาให้ฉันพักอะขอบคุณนะคะที่มาให้ฉันพัก เออไปดีกว่า คุณ คุณตามมาผมหน่อยดิ ผมจะไอเนี้ย คือผมอยากให้คุณช่วยอะเดี๋ยวรอผมก่อนนะ เอิมได้สิคะ เอิม คุณเดี๋ยวก่อนดิ มีอะไรเหรอคะ คุณจะมายุ่งฉันทำไม เดี๋ยวผมจ้างคุณเอง เดี๋ยวผมให้เงินคุณ เดี๋ยวก่อน คุณ เอ้ย คุณ อะไร คุณรอผมก่อน ไม่เอา เดี๋ยวผมให้เงิน เมื่อกี้ได้ยินไหม โอ้ ได้ดิ ได้ได้ได้ เอิมเดี๋ยว เดี๋ยวคุณตามผมมาเลยนะ ผมจะให้เงินคุณ โอเคไหม ผมจะให้เงินคุณ จริงๆ แล้วผมเนี่ยก็จะไปโรงพยาบาล คุณต้องให้ คุณต้องช่วยผมด้วยนะ โอเคไหม ได้เลยค่ะ เรื่องเงินเนี่ยฉันถนัดอยู่แล้ว ฉันเคยเป็นหมอมาด้วย แล้ว แล้วฉันเนี่ยก็เคยฝึกมาด้วย ฉันฝึกผ่านด้วยนะ โอ้ คุณ ขอบคุณนะที่มาช่วยผมอะ คุณนี่มีเมตตาจังเลยเนาะ เป็น เป็นใครเนี่ย คุณเป็นคนอะไรเนี่ย นี่คุณเป็นคนโรคจิตปะเนี่ย แอบมาชอบฉันใช่ไหม ไม่ใช่ ผมแค่ เอ่ม มา มากับผมก่อนเถอะอย่าเพิ่งพูดอะไรเลย นะขอร้องโอเคไหมก็ได้ ฉันตามไปก็ได้ โอเคมา อ้าวทำไมมันขึ้นไม่ได้ล่ะเนี่ย โอ้ยฉันขึ้นไปดีกว่า เฮ้ย ฉันขึ้นไปแล้ว อ่ะ ฉันตามมาแล้ว แล้วฉันทำอะไรอ่ะ เออก็ให้คุณนอนไง อ่ะ เฮ้ย คุณมานอนดิ เดี๋ยว คุณต้องนอนนะ โอเคมา คุณนอนดีกว่า โอเคไหม โอเคค่ะ ถ้าคุณนอนผมจะให้ เงินคุณ สิบเท่าเลย แล้วผมเนี่ย ก็จะไอ้นี่ด้วย ผมจะให้เงินคุณเป็นล้านล้านเลยจะให้ถุงเงินด้วย โอเคไหมคุณโอ้ หาเข็มฉีดยาดีกว่าเฮ้ยขวานก็ได้เว้ย ขวานอยู่ไหนอ่ะเว้ย ตรงนี้คือทางออกวะเนี่ยเข็มฉีดยาเข็มฉีดยาอยู่ไหนเนี่ยฉันต้องการเข็มฉีดยา โอ้ยเอามาฉีดไอ้นั่นมันดี เฮ้ยไป ถ้าไม่มีก็ใช้ขวานก็ได้ แล้วฉันจะทำยังไงดี เฮ้ยเอาขวานก็ได้เว้ย เออ เหม็นต้องทำอะไรเลย โอ้ขวานดีกว่าขวานอยู่ไหนเนี่ยลูก ขวาน ก็คือขวานเอ้ยนี่ไงขวานขวาน โอเคเอาไปจัดการผู้หญิงดีกว่า เฮ้ย ป่านนี้ผู้หญิงยังอยู่ไหมเนี่ย หวังว่าเขาจะไม่หลอกเรานะ เออ กลับมาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยนี่คุณเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าอะ เฮ้ยไม่ใช่คุณผมบอกว่าจะจ่ายเงินคุณให้อีกเท่านึงเลย ก็ได้ โอเค มา นอนเลยนะ ฮ่าฮ่า ฮ่า ฉันว่าแล้วว่าแกต้องทำอย่างนี้ นอนเลยนอนไปเลย เฮ้อ ฉันฉันจะหนี โอ้ยผมไม่มีอะไรหรอกนะ นี่คุณทำอะไรกับฉันเอาไว้อะ อะไรกันเนี่ย ฉันเจ็บไปหมดแล้วฉันเจ็บฉันเจ็บฉันเจ็บ ฉันเจ็บฉันเจ็บฉัน เจ็บ ไม่มีทางรอดหรอก ตกลงไปดิ เออ อุ้มหน่อยสิ ไปฝังหลุมศพเลยฮ่าฮ่าฮ่าไปฝังหลุมศพดีกว่า ไป เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้จะเอาดีไหมลองก่อนก็ได้ เอ๊ะ ตรงนี้ไม่เอาดีกว่า เฮ้อตรงนี้เดี๋ยวมีคนมาเห็น ถ้าเขาตายเนี่ยโอ้ ไปดีกว่าไปอพาร์ตเมนต์ทำไมมันขึ้นไม่ได้ โอ้ขึ้นได้ละ ไปไปเช่าอพาร์ตเมนต์ดีกว่า โอเคเช่าอพาร์ตเมนต์ โอเคฮ่าไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ดีกว่า หลังจากฆ่าไปแล้ววันนี้มีความสุขมากเลยที่ได้ฆ่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นทำให้ฉันมีความสุขขึ้นเลย ฉันเนี่ยเป็นไอ้พวกโรคจิตเว้ยฮ่าฮ่าไปนอนตรงนี้ดีกว่าฮ่าฮ่า ฉันว่าจะไปนอนตรงนี้ดีกว่าเฮ้ย ฉันไม่อาบน้ำแล้วโอ้ย เหนื่อยมานานแล้วหลังจากที่ฆ่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ แล้ว ฉันจะทำยังไงดีถ้าฉันโดนตำรวจจับขึ้นมาก็คงแบบ ก็ไม่รู้สิ ว่าฉันจะทำยังไงนะ วันนี้ไม่ได้หิวอะไรเลยอ่ะวันนี้ไม่ได้กินอะไรเลย แต่ฉันไม่ได้หิวอยู่แล้วอ่ะไป ฉันไปนอนดีไหม ลองคิดดูก่อนเอ๊ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปนอนอ่ะเอ๊ะ ฉันต้องทำยังไงดี เออ เออไปนอนนั่นแหละ เออไปนอนดีกว่าเพราะว่าฉัน เหนื่อยแหละมานานแล้ว เอ๊ะหรือว่าดูกล้องวงจรปิดดีดูกล้องวงจรปิดดีกว่า แก ต้องตาย เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรด้วยอ่ะ เสียงใครอ่ะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ลองดูไปเรื่อยๆสิ เอ๊ะ ใครเนี่ยก็ไม่มีใครนี่นะ เอ๊ะ เฮ้ยก็ไม่มีใครนี่แล้วฉันจะดูกล้องวงจรปิดทำไมเนี่ย ทำไมแกไม่เปิดประตูล่ะ เออลองดูฝั่งนี้สิ เฮ้ย เฮ้ย แกต้องตายเพราะแกฆ่าฆ่าฉันไปแล้วยังไงล่ะ เฮ้ย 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 ฉันแอบก่อนดีกว่า เฮ้ย เสียง เสียง อะไรกันเนี่ย มันตามมาอยู่ไหมเนี่ย เสียงอะไรกันเนี่ย เสียงของความกรีดร้อง ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย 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 อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไปดีกว่า เฮ้ย ไปแล้ว เอ้ย ไปแล้ว จะหนีไปไหน เฮ้ย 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 อย่า อย่า อย่าเลยเถอะ อย่า อย่า เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งฆ่าฉัน เฮ้ย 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 เออ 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 เอิมคุณครับ ผมเอาดอกไม้มาให้ อะไร ฉันไม่เอา ไม่เอาหรอก เฮ้ย ถ้าคุณไม่ให้ผมไม่ ให้แล้วนะ เฮ้ย แก แกน่ะ ฉันไม่น่าฆ่ามันไปเลย เฮ้ย ฉันจะลุกแล้วเว้ย เฮ้ย อะไร อะไรกันเนี่ย เฮ้ย คุณ คุณมาทำอะไรที่นี่ คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ คุณออกไปเลย ถ้าคุณเนี่ย ไม่ ไม่ไปเนี่ย ผมจะฆ่าคุณแล้วนะ แก จะพูดอะไรฉันนักหนา เฮ้ย เฮ้ย มันหนีไปไหนแล้วอะโห มันตายแล้วนี่เอง ฮ่าฮ่า จบแล้วเหรอ เนี่ย สุดท้ายเขาก็ได้รู้ว่า เขาเนี่ยไม่ควรเป็นฆาตกร การ หนังเรื่องนี้ยาวประมาณสิบนาที